ยังไงเอ่ย ข้ามเลยกันไปดู แล้วเธอเนื้อเรื่องอ่ะ อ่าฮะไม่ทำอะไรอ่ะ shift วิ่ง space bar กระโดดโอเค space bar Z อ๋อปุ่มเดียวกัน อือฮึอือฮึดี สี่พุ่ง พุ่งไงเอ่ย ลบการโจมตี อ่าฮะ อุ้ย ยังไงนี่อ่ะ ไอ เกมอะไรนะ God of War ความสามารถ โอเค ก็คือเราใช้พลังฟอนได้ โอเคภารกิจแรก ฆ่า อันนี้10ตัว อืม อืมมาเลยมาเลย โอเคแล้วไงต่อ นี่อะไรอ่ะ หัวมัน คือเราทำอะไรอ่ะ โอเคเราต้องเดิน เดินหามัน ตาย มาดิอีก2ตัว เต็มหน้า เต็มหน้า หนึ่งดอก โอเคเอาตังค์ไปทำอะไรได้วะ กดเพื่อ ทำการทำต่อสู้สำเร็จสมบูรณ์ จี การปรับแต่งใหม่ รับ แล้วไงต่อ อาวุธ ความสำเร็จความสะสม รูปร่าง อาวุธกัน มันต่างกันยังไงอะ โอ้โห ร้อยพันหมื่นแสน ร้อยพันหมื่นแสนเป็นแสนเลย แพงเกิน โอ้โห โอ้โห มีอยู่80เอาตอนที่ไหนไปซื้อวะ ความสามารถ มันอัพได้นะ3,000พอสมเฮ้ยกดอะไรนะ500ไอ้พวกนี้ราคาพอสู้ไหว นี่อะไรอ่ะ อ๋อ โอ้โหไว้เขาเลยด้วย เท่เกิน นะฮะ เยอะจัด ราคาไม่แพงนะ ความสำเร็จ อ๋อมีอันนี้ให้ โอเค ต่ำ2 15ตัว พลัง แล้วก็หัวเอาไม่ตุยอีกทีหนึ่ง yes sir มี242คืออะไรอ่ะ โอเค อัปเกรดโอ้อัปเกรดตัวนี่คืออะไรขวานโยน โยนระยะ อัปเกรด5,000สุขภาพ มานะ <laughs> มานะด้วยไม่เหมือนมีมอเตอร์ไซค์ด้วยเลย อะไรวะอุ้ย อะไรอะเฮลบลินศัตรูไหม บินได้เงี้ยหรอ ตัวบินได้สู้ยากอยู่นะ เอาตัวบินได้กัน ปิช ปิช easy easy การปรับแต่งใหม่1ปลาผัก ฟัน ปลาผัก เรียบร้อย GG easy อะไร ต่อไป มี9ด่าน เล่นให้จบทุกด่านไปเลย ฟันหัว ปลาซะหน้า จุง ผัก ปลาผัก ฟัน ชิว <coughs> ชิวๆครับ25ตัวเหมือนเดิม25ตัวเหมือนเดิม1โอ้เกมอย่าโกงเกมอย่าโกงเกมอย่าโกง เนี่ยดึงแมปเนี่ย2ไป3ไป4ไป5ไปอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ เฮ้ยระยะตีมันไกลอยู่นะ คิดว่าหลบแล้วนะมันยังโดนอยู่ ศัตรูใหม่ มอโตบิน จะไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ชนเหรอ แล้วรถอยู่นะ พี่ชอบดึงแบบอย่างวะ คนละทีมาคนละทีมา คุยอะไร อ่ะ ได้อะไรมาวะ ได้อะไรมาวะ เอาง่าย เหม็นเหม็นเหม็น 3,000อัปเกรดไม่ได้นะ ความสามารถ ความสามารถปลดล็อกไม่ได้อัปเกรด2,000เพิ่มระยะเฉยๆ รับ ของสะสม ทำอะไรได้อะ หรือว่ามีเฉยๆคิดว่ามีเฉยๆแหละ อัปเกรด อัพ สุขภาพ จัดไป ค้นหา หน้าอกด้วยเหรียญ ค้นหาหน้าอกด้วยเหรียญอะไรวะ อันนี้ปะ อะไรวะ เนี่ย คุณสงสัยว่าทำไมคุณไม่สามารถหยิบ เหรียญจากรูปปั้นเพราะพวกเขาติดกาว อ๋อ นี่มันหีบ ขึ้นไงวะ อะไรเนี่ย มันหลอกวะหรือว่าต้องเอาอันนี้ ชงเชง ชงเชงโอ้ จริงด้วย อัจฉริยะจริงๆเลย ไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบ GG easy ต่อไปด่านเท่าไหร่วะเนี่ย9โอเค ด่านที่9ครับผม นี่นิดเดียว มอเตอร์ไบค์มา โอ้ยผลักเราแล้วไม่ไปหรอเราผลักมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ก็ผลักได้ ไปชนไป ชนไป อันนี้ดิ อันนี้ดิ มามอเตอร์ไซค์มา รู้ทิกละ ทีเดียว รู้เรื่อง บอลไม่โดน ไม่เป็นไร รู้ทิกละทุกคนรู้ทิกละนี่ แล้วพวกนี้ ฟันได้ก็ฟันไปนะไม่เป็นไร พวกนี้ประมาณ โอเคเหลืออีก7อีก7ตัว โอเคเจอ 3แต่ไม่ตุย4ตุย2 3ปลาโอเค อีก5ตัวนะเจอละ นี่ ดัน ฟันคอฟันหัว4ตัว เนี่ยดึงแมปอีกแล้ว บอกเพื่อนนี้อย่ามาดึงแมป แขนขามาแล้วยังจะมาห้าว โอเค2ตัวนี้ แล้วก็ล่อมาโดนอันนี้เลย มันช้านี่ ไม่ค่อยอยากล่อเลยช้า ดัน โดน ฟัน ชิวชิวๆครับทุกคน อ่านช้าแล้วปะ เนี่ยมีเรื่องแบบ ตัวนี้มันดูสุดหัวเลยนะ อือฮะ จุดอ่อนมันเหรอ ทำไมวะเที่ยงแล้วมันทำไม อุ้ย <laughs> อะไรวะ ตำรวจถือกล้วยด้วย ฉลาดจริงๆ อย่าลืมมาเล่นนะครับ Funny Blade and Magic นะครับทุกคน อะไรอ่ะ Cyber Boss Bin เจ้านายใหม่ อ๋อฮะ คือสู้ตัวเดียวเหรอ ไม่มีหนามไม่ใช่เหรอ เนี่ยพอจะใช้หนามมันไม่มีหนามไม่ใช้ มันวิ่งไวมากเลยนะ เราจะสู้มันยังไงวะเนี่ย มันสู้ได้จริงปะ ถามแค่นี้มันสู้ได้จริงปะ โอ้ มันมีมึนด้วย อ้าว อะไรวะ หรือว่าเราต้องวิ่ง รอมันมึนแล้วค่อยไปตีมันงี้หรอใช่ปะ มึนยังนี่ไงเฮ้ยจริงด้วย มันวิ่งไม่ได้แล้วมั้ง โอ้ย อีกรอบน่าจะตุยแล้ว มันมึนยัง ใกล้มึนยังพี่ ใกล้มึนยังพี่อ้าวมึนละ ชงเชงชงชงชางชงเชงชิงชงชาง จบ อ่าฮะ แล้วความสามารถหยุดเวลาอ๋อมันมีต่ออีกเหรอ งั้นก็ ขอจบ part แรกไว้เพียงเท่านี้นะใครสนใจอยากให้สานต่อก็ กดไลค์นะเผื่อ part 2จะมานะ ก็ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันแล้วเจอกัน part หน้าบ๊ายบายจุ๊บ